นี่ครับตอนนี้อยู่กับพี่ตุ้มนะครับสำหรับ ที่ไปอบรม บ้านโฟมมาเป็นไงไปอบรมแล้วเป็นไงบ้าง
ก็อบรมงวดเดียวก็ลองของแล้วครับ
ครับนี่ข้างหลังคือที่เห็นอยู่นี่คือ EPS โฟม
ที่เหลืออยู่
ลองของ ที่เหลือเอาที่เหลืออยู่หลังจากที่อบรมแล้วที่เริ่มใช้เนี่ยเอาโฟมมาใช้ทำยังไงบ้าง
เสร็จไปชุดนะ ก็ผมไม่เสริมพื้นทำพื้นใหม่
ครับ
ทั้งที่ผมพื้นเก่าผมเสร็จแล้ว
ครับ
ผมก็มาเพิ่มเพื่อกันเป็นฉนวนความร้อน
ครับ ครับ
ให้
ก็คือพื้นเสร็จพื้นเสร็จคือถ้าเห็นอย่างข้างบนอย่างนี้นะครับอันนี้คือพื้นที่พี่ตุ้มวางเรียบร้อยแล้ว
ลูกค้า เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเพื่อให้ลดความร้อนก็คือเอาโฟมเนี่ยไปวางอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เทคอนกรีตทับหน้าเพราะตอนนี้เราอาจจะไม่เห็นสภาพของโฟมที่อยู่ด้านใต้แต่ที่เห็นแน่ๆคือโฟมที่เหลืออยู่
โฟม ครับแล้วก็เท ครับ เหลืออยู่ครับ
แต่ที่เหลือด้านนู้น นะครับที่ท่านเห็นนะครับ
เป็นระเบียง
เดี๋ยวนะ ผมให้ดูก่อน นู่นระเบียงอยู่ด้านนู้นนะครับด้านหน้าอันนั้นคือเป็นคานคอนกรีต
ครับ
เพราะว่าออกแบบก่อนตอนแรก
แล้วก็
คือเรารู้จักกันช้าไป
คิดราคาหมดแล้วครับ <laughs> อาจารย์อบรมช้าครับ
ใช่ไหม อบรมช้าไปนะครับเราอบรมช้าไปทีนี้ตรงนู้นเนี่ยแนวที่พี่ตุ้มจะทำคือทำยังไง
ก็คือผมจะใช้พื้นโดยโฟมเลย
ครับ
นะฮะทำเหล็กเป็นคานรับแล้วก็ทำโฟมแล้วก็เทพื้นหนา5
ครับ
เซนเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยผมจะทำเป็นระเบียง
ครับ ครับ
ทำพื้นหญ้าเทียมเป็นสวนหย่อมๆ
ครับ ครับ
แต่ด้านหลังเนี่ยด้านหลังก็กระเบื้อง
ครับผมนี่คือส่วนหนึ่งนะครับยังอธิบายเรื่องโฟมได้ไม่เยอะเพราะเพิ่งทำงานแรกนะครับแนะนำสักนิดนึงแล้วพี่ตุ้มเป็นใครอะไรยังไงที่จะมาตรงนี้ได้เผื่อใครสนใจอยากรู้จักครับ
อ๋อ คือผมเป็นผู้รับเหมาเล็กๆนะครับ
ครับ
แต่ชอบที่จะมาศึกษา
ว่าเล็กแต่ทำงานใหญ่
แล้วก็ลองของ
ครับ
พอดีลูกค้าดีด้วยครับลูกค้าเขา
ครับ
รับอะไรใหม่ๆได้
ครับ
เราก็เลยเสนอลูกค้าบอกโอเคจัดการเลย
ครับ
ก็จัด
ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้จริงๆพี่ตุ้มไม่ได้ทำคนเดียวนะครับพี่ตุ้มก็จะมีทีมงานที่ทำอยู่อันนี้ทีมงานพี่ตุ้มมีใครบ้าง
มีป๋องนะครับแล้วผู้จัดการก็ลูกชายครับ
ครับ คือตอนนี้พี่ตุ้มกับพี่ป๋องเนี่ยเป็นลูกจ้าง
ครับกรรมกร
เป็นกรรมกรนะครับแล้วก็คนที่เป็นเจ้าของจริงคือน้องโอม
ครับ
นะครับที่เป็นลูกชายของพี่ตุ้มเดี๋ยวอีกหน่อยเห็นบอกจะมีลูกชายของพี่ป๋อง
ครับให้มาช่วยเปิดบริษัทให้ดูแล
มาช่วยด้วย ครับผมนะครับนี่
แล้วเราก็เป็นกรรมกรเหมือนเดิม
นะครับแต่ว่านี่คือสิ่งที่พ่อกำลังทำให้ลูกครับเพราะฉะนั้นท่านที่ติดตาม Facebook หรือว่าแฟนเพจผมนะครับหรือว่าติดตามทาง YouTube นะครับสนใจที่จะสร้างบ้านโฟมนะครับวันนี้นะครับเดิมเรามีคุณคณากรมีช่างการมีช่างนาฏนะครับมีพี่เต้ยธนพัฒน์วันนี้นะครับอีกหนึ่งคนคือ พี่ตุ้มนะครับแล้วก็พี่ป๋องแล้วก็น้องโอมนะครับทั้งหมดนี้นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าอาจารย์สำเริงและผมนั้นเราไม่ได้รับเหมานะครับเรามีโฟมจำหน่ายเรามีสีจำหน่ายแต่ว่าคนที่อุดหนุนโฟมอาจารย์สำเริงและว่าสีจากมิสเตอร์เพนท์เมืองนนท์เราจะไปหน้างานกันแบบนี้นะครับไป consult ให้ฟรีไปพูดคุยกันไปเยี่ยมชมกันนะครับแล้วผมกับอาจารย์สำเริงมีหน้าที่เผยแพร่ให้นะครับเพื่อที่ท่านสามารถรับรู้ได้ว่ามีผู้รับเหมาที่สามารถทำบ้านโฟมได้นะครับสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ครับ ครับ
0925411928 ครับนี่ครับ
โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับไม่ต้องฟังก็ได้ครับ
อ๋อ แกไม่ให้ฟังครับแกให้ดูข้างหลังนี่ครับ
หลังปึกๆครับ
นี่ครับกับกิจรุ่งโรจน์นะครับแต่ว่าต่อไปจะเป็นบ้านโฟมสกิจรุ่งโรจน์นะครับหรือถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องบ้านโฟมก็ เบอร์ผมครับ
ถามอาจารย์ครับ
0917893563 ครับ 0917893563 หรือว่าไปที่มิสเตอร์เพนเมืองนนท์ครบทุกเรื่องบ้านโฟมสีทาบ้านสีกันซึมนะครับหรือว่าเรื่องงานก่อสร้างไปที่นี่ได้ครับผมสัญชัย ขนานและอาจารย์สำเริงพร้อมให้คำแนะนำและให้คำปรึกษากับเกี่ยวกับเรื่องโฟมและก็สีทาบ้านครับขอบคุณครับติดตามกันนะครับสวัสดีครับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนในการใช้คอนกรีตผสมเสร็จนะครับที่ทางหน้างานเตรียมหน้างานไว้แล้วแล้วก็สั่งคอนกรีตผสมเสร็จมาถ่ายลง
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
รถเข็นนะครับแล้วก็เข็นไปเพื่อที่จะ เอาไป ใส่ใน ถาดนะครับกระบะ นะครับกระบะชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีคนตักใส่เพื่อที่จะเอาไปเทบนคานนะครับเนื่องจากว่าใช้วิธีนี้เพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เทข้างบนเลยนั้นต้องใช้รถชูดขึ้นไปนะครับต้นทุนก็อาจจะสูงเกินความจำเป็นถ้าเรามีคนงานเราก็สามารถใช้คนงานในการถ่ายแล้วก็ ขนขึ้นไปแบบนี้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ ต้องบอกว่าเดิมตอนนี้ได้เห็นคือกิจรุ่งโรจน์นะครับอีกหน่อยเขาจะเปลี่ยนเป็นบ้านโฟมสกิจรุ่งโรจน์นะครับนี่เจ้าของบริษัทบอกว่าเองนะครับตอนนี้ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเป็นการ ทำงานก่อนแล้วนะครับที่เตรียมคานไว้สำหรับก่อสร้างปกติแต่หลังจากไปอบรมแล้วก็จะเปลี่ยนนะครับพื้นเป็นโฟมแต่คานยังคงเป็นคอนกรีตเหมือนเดิมนะครับนี่คือส่วนหนึ่งของการใช้งานนะครับนี่ก็เป็นลูกชายเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของบริษัทตัวจริงนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งวัยรุ่นนะครับน้องโอมนะครับที่มาดูแลคนที่ใส่หมวก นะครับก็มาดูแลกิจการตรงนี้นะครับก็ ดูส่วนนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมีต่อเนื่องว่าหลังจากแบบนี้แล้วจะทำยังไงต่อกับเรื่องของการก่อสร้างครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ตุ้มกับคุณต๋องนะครับที่ไปอบรมเรื่องโฟมกันนะครับคนไหนชื่อตุ้มคนไหนชื่อต๋องเดี๋ยวสงสัยอันนี้พี่ตุ้มฝั่งนี้นะครับฝั่งซ้ายผมแล้วก็ฝั่งขวานะครับพี่ต๋องนะครับอันนี้ต้องบอกว่าที่คุยกันเนี่ยจริงๆอยู่ในนามของบริษัทเลยนะ กิจรุ่งโรจน์
บ้านโฟมสอกิจรุ่งโรจน์
เดิม นี่คือกิจรุ่งโรจน์
ใช่
ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนเป็น
บ้านโฟม
บ้านโฟม
สอสุรุ่งเรือง
กิจรุ่งโรจน์นะครับก็หลังจากที่อบรมเป็นไงไปอบรมโฟมมาแล้วเป็นไงมั่ง
รุ่งโรจน์
ก็ดีครับลูกน้องบอกน่าจะเปลี่ยนนานแล้ว
ก็
ครับอ้าว นะครับอันนี้คือเสียงจากพี่ตุ้มนะครับพี่ต๋องครับ
ก็คุณภาพมันก็จะลองดูครับมันเบาดี
ครับผมนะครับนี่คือเสียงสะท้อนจากคนที่ไปอบรมแล้วก็เปลี่ยนการก่อสร้างมาจากก่อยฉาบปูนนะครับใช้คานคอนกรีตก็จะมาเป็นบ้านโฟมนะครับท่านติดตามนะครับว่านี่จะเป็นอีกทีมผู้รับเหมาที่ท่านจะเห็นผมโพสต์หรือว่าใช้โฟมในการก่อสร้างอันนี้เป็นหลังแรกนะครับก็ยังเป็นผสมระหว่างคอนกรีตที่เป็นคานคอนกรีตนะครับเสาคอนกรีตแล้วก็พื้นผนังโฟมนะครับเดี๋ยวหลังต่อไปพี่ต๋องบอกว่ากับพี่ตุ้มบอกว่าจะเปลี่ยนเป็นโฟมทั้งหมดแล้วทำงานก็จะเบานะครับพี่ๆคนงานก็จะบอกว่ารู้สึกว่าทำงานแล้ว สบายขึ้นนะครับเหนื่อยน้อยลง นี่สองคนนี้เป็นลูกจ้างนะครับ ตัวจริงนะครับ ตัวจริงเดี๋ยวผมพาไปดูตัวจริงนะครับ ตัวจริงกำลังทำอยู่ที่นี่ครับ นี่ครับ ตัวจริงอยู่นี่
ผมถอดหน้าเลย
นี่ตัวจริงอยู่นี่ครับ นี่คือตัวจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น หนุ่มนะครับ เด็กหนุ่มไฟแรงนะครับ นี่ครับของจริงจากหน้างานก่อสร้างนะครับ มาคุมการก่อสร้างเองที่หน้างานนะครับ ไปติดตามกันครับว่าหลังจากนี้แล้วจะเป็นยังไงต่อครับ
เดี๋ยวขอตายหน่อยพลาดเลย เสียเลย